เลยนะ พี่น้อง ช่วยไม่ให้น้ำเกาะกระจก นะครับ ผมจะปัดซีกเลย หรือถ้าใครขี้เกียจก็เอาใส่ไปในที่ฉีดกระจกได้เลย นะ ใครที่ว่ามีต้นทุนสูงๆก็ไม่กลัวเปลืองก็ เอาใส่ไปในที่ฉีดกระจกได้เลยนะครับ อืม เรามาดูตอนฉีดน้ำกัน เป็นไงน้ำวิ่งหนีหายหมดฝั่งนั้นยังเกาะอยู่เลย เป็นไง ฮะ กระจกฝั่งนี้ใส่กิ๊ก เป็นไง ฝั่งนั้นยังมีลูกน้ำอยู่ อ่าช่วยได้ บอกได้เลยว่าตัวนี้ very good กดในตะกร้าได้เลยจ้ะพี่น้อง รีบเลย